สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็จะมาบอกนะครับผมเกี่ยวกับการอัปเดตแพทใหม่นะครับมีอะไรใหม่มั่งนะครับผมบอกเลยมีแต่ของดีๆทั้งนั้นนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับผมเรามา รับของฟรีก่อนนะครับผมก็คือเป็นทางด้านของตั๋วนะครับผมตั๋วสุ่มปืนแล้วก็ตั๋ว diamond นะครับแล้วก็ skin ปืนนะครับผม นี่เลยก็คือกดจองไว้ก่อนนะครับเมื่ออัปเดตเสร็จนะครับผมเราก็จะได้นะครับผมก็คือ login เข้ามาประมาณวันที่ 21 หรือเปล่านะโอเคประมาณนี้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมพี่ฝากไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ยังไม่ login บัญชีต่างๆครับไม่ว่าเมล pass หรือ Facebook นะครับผมต่างๆให้ล็อกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันหายนะครับผมนี่เลย อย่าลืมผูกบัญชีก่อนอัปเดตใหม่นะครับผมเพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ทำนะเกิดมันอัปเดตแล้วตัวเกมเราหายไปเราไม่รู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่นะครับผมซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับผมจะมาประมาณวันที่ 24 นะครับผมเป็นคู่หูสุดป่วนนะครับผมก็คือเป็นพี่น้องระหว่างชิโร่กับ ชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมพี่ก็จำไม่ได้นะโอเคเรามาดู teaser กันนะครับผมเป็นกิจกรรมใหม่ด้วยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะลองดูนะครับผมนี่เลยก็เปิดตัวเป็น teaser เล็กๆน้อยๆนะครับสามารถดูคลิปเต็มได้ในช่องทาง YouTube Garena Free Fire นะครับผมนี่เห็นเปล่านี่โอ้โหดูดินี่คืออาจจะเป็นตัวละครใหม่ก็ได้นะก็คือเป็นพี่น้องกับชิโร่นะครับผม นี่มีตัวโกงด้วยอะไรประมาณนี้นะ โอ้ดูดิ skin ปืนคาตานะโอ้โหมาโอ้โหดูดิโอ้โหปุ๊บยังไงต่อยังไงต่อโอ้โหดูขี่รถสปอร์ตโอ้โหแม็กลาเรนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย เป็นกิจกรรมใหม่นะครับผมป่วนยกกำลัง2นะครับผมเริ่มวันที่ 24 นี่เองนะครับผมโอเค นี่นะครับผมก็เป็นกิจกรรมนะครับผมที่จะเริ่มวันที่ 24 นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตามว่าเป็นยังไงครับมีของฟรีแน่นอนนะครับผมมาต่อไปนะครับผมสำหรับอัปเดตแพทใหม่นะครับจะมีทางด้านของปืนต่างๆนะครับมีปืนการปรับปืนนะครับผมก็เป็นทางด้านของปืนยิงยาแล้วก็มีปืนป้องกันนะครับปรับโมเดลใหม่แล้วก็สกาสามารถอัพชิป3ได้แล้วนะครับผม ชิป3นี่ยังโหดเลยนะถ้าเกิดแบบใครที่มีสกามีการาดอนนะครับผมโอเคแพทใหม่นะครับผม แพทใหม่นะครับผมปืนเลเซอร์ฟื้นฟูระเบิดทำลาย ice wall แล้วก็ปืนน้ำแข็งนะครับผมมาดูกระบอกแรกปืนใหม่อาวุธใหม่นะครับปืนเลเซอร์นะครับผมก็คือสามารถฮิว <coughs> นี่คือแบบเพื่อนวิ่งแล้วก็ยิงเป็นเลเซอร์ติดตามอย่างนี้เลยนะครับสามารถฮิวเลือดเพื่อนได้นะครับผมทำให้เราแบบสู้ได้ดีแล้วก็เครื่องทุ่นแรงสำหรับคนที่ไม่ชอบเล่นสกายเลอร์นะครับก็จะมีระเบิดตัวนี้นะครับสามารถกัดก่อนนะครับกัดก่อนทางด้านของ ice wall นะครับผมสูงสุด3อัน4อันก็แล้วแต่ในพื้นที่ของมันนะครับผม และต่อไปการปรับสมดุลนะครับปืนน้ำแข็งที่ยิงได้3นัดใช่ไหมครับผมเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมมันสามารถลดได้นะครับผม ยิงทีนึงแล้วก็รอนะครับผมแล้วมันก็จะ cooldown นะครับผมโอเคไหม นี่เลยและต่อไปนะครับผม บอกเลยว่าทุกคนน่าจะตื่นเต้นก็คือ CVC n e c t o l a นะครับผมก็คือเป็นด่านใหม่แห่งโลกอนาคตด้วยนะครับผมเป็นแบบ คือด่านปกติก็ว่ายากแล้วแต่ก็คือสร้างความตื่นเต้นนะครับผมก็ไปเล่น 4v4 ใน n e c t o r a ได้นะครับผมโอ้โหดูดีมีอะไรหลากหลายเนี่ยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นวาร์ปประตูมิติฟาร์มเฟิร์มอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมโอ้โหตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมก็สนุกครับสร้างความสนุกให้เรานะครับผมโอเคต่อไปมาดูนี่นะครับผมก็คือสำหรับคนที่ชอบอัพปืนนะครับผมก็สามารถอัพปืนในช่องนี้ได้เลยนะครับผม นี่อัพกงอัพเกาะนะครับผมในนี้นะครับผมก็คือสามารถอัพได้เลยสามารถอัพปืนเป็นชิป3ในนี้ได้เลยนะครับ 4v4 ก็จะสนุกขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แล้วแต่สไตล์การเล่นนะครับผมใครชอบ MP5 อัพ3นี่มานะครับผมแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการป้องกันอันดับกลับมาอีกครั้งนะกับการ์ดป้องกันแต้ม rank นะครับผมก็คือดีเลยอันนี้ก็คือ rank จะไม่ตกนะครับถ้ามีการ์ดนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะโอเคก็ประมาณนี้เลยก็ casual นะครับผมก็คือ ซีซั่น15คือ rank ใหญ่ก็จะได้โกนะครับผม โกปืนโกก็คือเป็นปืนสีทอง XM8 นั่นเองนะครับผมพี่เรียกปืนโกนะ <laughs> โอเคประมาณนี้เลยนะครับผมและก็อัปเดตนะครับผมเป็นทางด้านของอาวุธอัปเดตใหม่นะครับผมตัวนี้ก็คือแบบเจาะรายละเอียดนิดนึงนะครับผมก็เป็นปืนยิงยาเหมือนเดิมเนี่ยแหละปืนยิงยาตัวนี้นะครับผมพี่คาดว่ามันน่าจะทำ damage ใส่ศัตรูได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ปืนไอตัวระเบิด ice wall นี่จะไม่สามารถทำ damage กับคนได้นะครับผมทำเก็บ ice wall นะแล้วก็การ nerf VS แล้วก็พาราฟาแล้วก็พลาสมานี่เพิ่ม damage นะครับผมโอเคส่วนสำหรับคนที่บอกเฮ้ยผมได้ปืนเช่าตลอดเลยนะครับผมรอบนี้จะได้ถาวรแล้วนะครับผมถ้าคนที่เช่าทั้งหมดครบ100วันนะครับผมก็จะได้ปืนนั้นถาวรไปเลยนะครับผมรอบนี้ดีนะครับผมก็เนี่ยเห็นไหมก็มีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับลองกดดูได้นะครับผมมาต่อไปนะครับผมพื้นที่ชุบนะครับผมจะมีแท่นขึ้นมาแล้วนะครับผมแท่นตัวนี้สามารถป้องกันเราได้ด้วยนะครับผมคือเมื่อก่อนจะเป็นการสุ่มใช่ไหมแต่รอบนี้คือจะ mark ตามจุดไปเลยคือมีทุกที่เลยนะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็น สุสานหรือเกาะแก้วหรือโหหลายอย่างนะครับผมก็คือมันจะเป็นล็อกเลยไม่ได้สุ่มแล้วว่าเกิดตรงไหนนะครับผมคือล็อกไปเลยนะครับผมนี่แล้วก็แท็บตัวนี้สามารถดูได้เลยว่า จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับผมสำหรับการจบเกมนะครับผมก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของระบบลิงก์ชิ้นส่วนความจำอะไรเงี้ยได้เยอะขึ้นเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมพูดถึงตรงนี้ก็สำหรับคนที่ชอบเล่น Craftland นะครับผมเมื่อบัตรหมดนะครับผมบัตรหมดหรือใครที่ create ทางด้านแผนที่ใหม่นะครับก็และบัตรมันหมดนะก็คือสามารถได้สร้างอาทิตย์1อาทิตย์นี่สามารถ สร้างฟรีได้ด้วยนะครับไม่รู้ว่า1ครั้งหรือ2ครั้งนะลองดูและสามารถแชร์ตั๋วตัวนี้ได้ด้วยนะครับผมก็ต้องรอดูนะว่าเป็นรูปแบบไหนของสำหรับ Craftland นะพี่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับสำหรับ Craftland นะครับผม มาดูต่อไปนะครับผมไปทางด้านของ การรายงานนะครับผมสำหรับพวกที่ปัญญาอ่อนนะครับผมพวกที่เข้ามาแล้วออกนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงหรืออะไรก็ตามคือเราก็อารมณ์เสียใช่ไหมหรือเราออกเองก็เราก็ไม่รู้นะครับผมก็เป็นการระบบรายงานสามารถรายงานได้ทั้งข้างในข้างนอกนะครับผมแบบหนักๆไปเลยนะครับผมก็จะเสียแต้มแบบ แรงขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยเนาะก็อัปเดตคร่าวๆนะครับผมเดี๋ยวรออัปเดตใหม่แล้วเดี๋ยวพี่คืออัปเดตคลิปเต็มให้นะจะทำเรื่องสกาแบบเต็มๆเลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมเพราะว่าพี่อยากรู้ว่าสกาอัพชิป3มันจะโหดขนาดไหนนะครับผม ก็ต้องรอไปดูต้องรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวอัปเดตวันที่20นะพี่ว่า20 21เนี่ยแหละก็คือประมาณ2วันนี้นะครับไม่รู้วันไหนเนาะโอเคเดี๋ยวขอรับเพจนิดนึงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมถ้าพูดถึงสกาแล้วนะครับผมแล้วแต่นะครับคนที่มีอัตราการยิงบวก damage เนี่ยคือโคตรโหดเลยนะปืนตัวนี้นะครับผมบอกเลยนะแล้วใส่คลิป3เข้าไปดิมันจะโหดขนาดไหนนะครับผมลั่นแบบ ร้องไห้เลยมั้งพี่คิดว่านะครับผมก็ประมาณนี้เลยและสำหรับคนที่มีสกาเมกาลาดอนอัพถึงเวล6นะครับผมความสามารถพิเศษของมันคือยิงและกัดเกาะนะครับผมบอกเลยกัดเกาะกระจายและอัพชิป3เข้าไปนะร้องไห้อะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมอัพชิป3เดี๋ยวเรามาดูกันตอนอัปเดตแพทใหม่นะครับเพจบ้าเลยแพทใหม่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผมเซิร์ชก็น่าจะเปิดประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผมน่าจะอัปเดตวันที่20หรือ21เนี่ยแหละพี่ก็ทำก่อนเนาะเดี๋ยววัน2วันนี้ไม่ค่อยว่างนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับคนที่หาเงินเติมเกมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมพี่จะปักหมุดไว้ให้เลยทุกคอมเมนต์เนาะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปครับอย่าลืมผูกบัญชีนะครับผมเดี๋ยว ID หายไม่รู้นะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับ